สวัสดีตอนเย็นที่อ่าวทองคำครับผม เย็นนี้ผมดัก อวนปลาทูนะฮะ ไม่ติดปลาทูสักตัวหนึ่ง ติดปลาอินทรี3ตัว แล้วก็ติดปลาม้าอีก 2-3 ตัวนะ ที่เหลือติดไซกุ้งนะฮะก็มีได้กุ้งแชบ๊วย 3-4 ตัว แล้วก็ปลาม้านะอันนี้ติด ไซกุ้งนะฮะ ก็พอได้ต้มพอได้แกงครับผมวันนี้นะฮะได้ทอดด้วยล่ะ <laughs> นะ วันนี้ปลามาเข้าใกล้ชายฝั่งนะ คลื่นลม ขยับขึ้นมานิดหนึ่งนะขยับแรงขึ้นมานิดหนึ่งเท่าที่เห็นนี่แหละนะ สาดซัดขึ้นบนชายฝั่งประมาณสัก1 วา นะฮะ ผมก็ดักอวนวันนี้ผมดักอวนปลากระพงด้วยเนี่ยปลากระพงดักชิดตลิ่ง นะฮะ ก็ดักดูนะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรได้ออกกำลังกายครับผม แล้วก็ดักอวนปลาทูไว้ด้านนอกโน่นนะครับผม เห็นเขาว่ามีปลาทูอยากได้ปลาทูก็บ้างนะแต่ไม่ได้ครับผม แล้วก็ดักใส่กุ้งไว้แถบนั้นนะครับผม ก็ใช้ชีวิต เชื่อมโยงกับธรรมชาติหากินกับธรรมชาตินะฮะ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ดีนะฮะ ไม่มีชีวิตไม่มีอะไรขาดทุนนะฮะ เพราะว่า มันเป็นความสุขครับผมสวัสดีครับ